สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peddy Trader นะครับ วันนี้ผมอัดดึกนิดนึงครับ ผมอัดช่วงดึกของ วันที่ 14 กรกฎาคมนะครับ 2022 วันนี้พอดีว่าทำการบ้านแล้วเจอ ชุดของ Warrant กลุ่มหนึ่งครับ แล้วมันค่อนข้างน่าสนใจ มันน่าสนใจตรงที่ว่า ตอนนี้นะครับ เริ่มมี Warrant วิ่งแรงๆกันสักตัว 2 ตัวได้ละ เริ่มเห็นเป็นหางตา วันนี้ก็เลยจะชวนมาคุยครับเกี่ยวกับ การเทรด Warrant แต่วันนี้คงจะคุยในลักษณะของการเทรดในเบื้องต้นครับ ผมก็คงอาจจะไม่ได้พูดถึงความหมายอะไรที่มันลึกซึ้งว่า Warrant คืออะไร เอาไปแลกยังไง ซื้อยังไงได้ยังไง อาจจะไม่ได้พูดถึงจุดนั้นครับ อาจจะพูดในมุมมองของสายเทรดเดอร์สาย trading ครับ ว่า เราต้องทำความเข้าใจกันตรงไหนบ้าง หรือว่ามันมีกฎกติกาอะไรยังไงบ้าง ในบรรดาสายซิ่งเนี่ยครับ ถ้าเราเทรด Warrant ด้วยนะครับ ผมว่า Warrant เนี่ยครับเป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆ เสี่ยงสุด เป็นความเสี่ยงสุดเลย แต่ในความเสี่ยงสุดของมันข้อดีที่เขาเล่นกันก็คือว่ามันเหมือนมี gearing ครับ มีอัตราทด แม่วิ่ง 3 ช่อง ลูกวิ่ง 10 ช่องอะไรอย่างนี้ ก็เลยเป็นขวัญใจสายซิ่งนะครับสำหรับใครที่ชอบแบบแนวนี้นะครับ โอเค ซึ่งผมก็บอกไว้เลยว่าการเทรด Warrant ครับ มันต้องใช้ความเข้าใจในเกมค่อนข้างสูงมาก คือมันไม่มีกติกาเขียนไว้นะว่าเราต้องเทรด 1 2 3 4 หุ้นมันยังพอแบบมีแนวทาง guideline บ้างนิดหน่อย แต่มันก็ไม่แน่นอนอยู่ดีเนาะ แต่ใน Warrant เนี่ยผมว่า มันมีกติกาที่มันไม่ได้เขียนไว้ชัดเจนอะเพียงแต่ว่าเราต้องทำความเข้าใจมันเอง โอเค และการยกตัวอย่างวันนี้ผมจะพูดชื่อ Warrant พูดชื่อหุ้นอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนิดนึง ผมไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำหุ้นนะ เพราะว่าในแต่ละท่านนะครับก็อยู่ในบริบทที่มันแตกต่างกันไป เริ่มต้นง่ายๆอย่างนี้ครับว่า Warrant คืออะไร Warrant ก็เปรียบเทียบเหมือนใบจองครับ ในวงการเทรดครับเราก็จะเรียก Warrant ว่าเป็นลูก ส่วนแม่ก็คือเป็นหุ้นแม่ อย่างเช่นเอราวัณครับเนี่ยเอราวัณเฉยๆอย่างนี้ก็คือเป็นหุ้นแม่ใช่ไหมครับ ส่วนเอราวัณวอ3อันนี้ก็คือเป็นหุ้นลูกไอ้ Warrant ก็คือที่แบบมี W ต่อท้ายนะครับวอ1วอ2วอ3ซึ่งผมเช็คในตลาดตอนนี้นะครับ Warrant ล่าสุดณปัจจุบันนะครับ มีอยู่ประมาณ163 ตัว ผมเช็คเมื่อสักครู่นี่แหละครับเนี่ยผมเช็คในหน้า Warrant ของเว็บไซต์ครับ ก็พอสมควรนะครับ มีทั้งแบบของหุ้นเล็กหุ้นกลางหุ้นใหญ่ก็คงมากันครบองค์ประชุมเลย ที่ผมบอกว่าไม่น่าสนใจเพราะว่าอย่างนี้ครับ ผมทำการบ้านวันนี้ใช่ไหมครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันพฤหัสครับเป็นวันพฤหัสที่ 14 ตัวนี้ผมไม่ได้เทรดครับ จะมี KWM ว1ครับ ที่แบบวิ่งดูครับ บวกไป 75% ค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะมากสำหรับสายเทรด แล้วก็ประมาณช่วง 1 วันก่อนหน้าจะมี NCAP อยู่นี่ไม่ต้อง search NCAT ตัวนี้จะบวกไปเนี่ยสูงสุด 60% เลยวันนี้ แล้ววันนี้ก็สูงสุด 68% จะเริ่มสังเกตแล้วไหมครับว่า วัน 2 วันเนี่ย warrant เริ่มออก เพราะว่าตลาดเนี่ยครับมันเริ่มซึมๆ ตลาดเริ่มเป็นขาลง อันนี้ผมก็ตั้งข้อสังเกตนะ ผมก็ไม่รู้มันจะจริงหรือเปล่า คือด้วยความที่ตลาดมันเงาๆ ไม่ค่อยมีอะไรให้เทรดครับ warrant เนี่ย อาจจะเป็นแบบชุดของหวยที่ ไปออกในกลุ่ม warrant ก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ผมชวนมาคุยก็แบบ เราน่าจะต้องเริ่มทำการบ้านกลุ่มนี้ได้แล้วนะครับ เริ่มมาทำความเข้าใจกันอะไรอย่างนี้ ซึ่งผมไม่ค่อยได้พูดถึงกลุ่ม warrant เท่าไหร่ เพราะว่าผมก็ยังไม่เชี่ยวชาญมากเนาะ วันนี้ผมก็จะพูดในมุมมองที่ผมพอเข้าใจบ้างแล้วกัน นำไปปรับใช้เอานะครับ โอเค เริ่มต้นจากไหนดี อ่ะเริ่มต้นจากสักข้อดีข้อเสียกันแล้วกันเนาะ ข้อดีนะครับ ข้อดีของ warrant อย่างแรกเลยก็คือมันเร็วแล้วก็แรงครับ มันแบบเหมาะสำหรับสายซิ่งครับ เทียบกันง่ายๆครับ วันนี้ KWM ครับ ตัวลูกนะครับวิ่งไป 75%ตัว warrant นะครับ ส่วนตัวแม่วิ่งไป 30%ก็มันชน ceiling ส่วนไอ้ warrant เนี่ยครับมันไม่ค่อยมี ceiling ไม่ค่อยมี floor ใช่ไหมครับ มันก็จะแบบขึ้นลงได้เยอะกว่าหวือหวากว่า อันนี้คือข้อดีข้อแรกก็คือ มันมี gearing มันต้องพูด gearing มันมี gearing นะครับในการที่จะวิ่งค่อนข้างเยอะกว่า ข้อ 2 ก็คล้ายๆกันคือมันค่อนข้างซิ่ง มันหวือหวาครับ ซื้อเร็วจบเร็วบางทีใช้เวลา 30 วิ ถ้าเราเข้าในจังหวะที่มันปื๊ดๆอย่างเงี้ยครับ มันก็ได้หลายช่องแล้วนะครับ สมมติแต่ถ้าเราถือสักนาที 2 นาทีเนี่ยโอ้โหมันยิ่งแบบ ถ้าเราเข้าถูกตัวถูกจังหวะนะมันยิ่งมหาศาลเลย อันนี้ก็คือเป็นกลุ่มของข้อดีของมันนะครับ ส่วนข้อเสีย ข้อเสียมันก็เหมือนจะล้อๆไปกับข้อดีที่มันตามมานะครับ ก็คือด้วยความที่มันวิ่งได้เยอะไม่ค่อยมี ceiling ไม่ค่อยมีฟอยล์ใช่ไหมครับ ตอนขึ้นมันขึ้นได้เยอะจริง แต่ตอนลงมันก็ลงได้เยอะเช่นกัน เพราะฉะนั้นความเสี่ยงในการเทรด warrant เนี่ยค่อนข้างสูงแบบสูงมาก คนที่จะต้องเทรดถ้าไม่เข้าใจก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ อันนี้คือข้อแรกก็คือ warrant ค่อนข้างเสี่ยง เพราะว่ามันขึ้นลงได้สุด ข้อที่ 2 นอกจากการเสี่ยงในปกติแล้ว มันยังเสี่ยงต่อการเมาแล้วก็การเสีย mindset ด้วยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า warrant ครับบางที bid offer มันค่อนข้างน้อยครับ เราจะอ่านเกมจะอ่านทิศทางเงี้ยมันค่อนข้างยาก คือมีโอกาสเข้าแล้วคร่อมรอบคร่อมจังหวะค่อนข้างสูง บางทีคือเราเข้าไปแวบแล้วแวบเดียวจริง 30 วิเงี้ยเราเสียไป 5 ช่อง 10 ช่องในการ daytrade มันค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับแล้วบอกเฮ้ยอยากเอาคืน คือด้วยจิตใจของมนุษย์ครับ มันเสียแล้วมันก็อยากได้คืน แล้ว warrant มันเขาเรียกว่ามันแกว่งค่อนข้างเร็ว มันก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงในการเมาแล้วก็การเสีย mindset ค่อนข้างสูงโอเคข้อเสียถัดมาก็คือเวลา warrant ที่มันจบรอบจริงครับ มันจะไม่ค่อยมี bid ให้ออกนะครับ เพราะว่าอะไร อันนี้อาจจะไม่ใช่ตัวอย่างนี้ที่ผมยกนะครับ เพราะว่า bid offer ในการเทรด warrant นะส่วนใหญ่จะค่อนข้างปลอม ปลอมในที่นี้ จะพูดยังไงดีคือมันไม่ใช่แบบอยู่ยงคงกระพันแบบเหมือนกันทุกๆวันแบบเนี้ย KWM สมมุติว่าช่วงที่มันไม่เล่นนะครับมันคงไม่มี bid offer ขนาดนี้แบบ 100,000 หมื่นผมว่าหลัก 10,000 20,000 อาจจะยังไม่เยอะ อาจจะแบบหายากด้วยซ้ำแต่พอมันเล่นขึ้นมาเนี่ยมันมี bid offer ให้เราซื้อเนี่ย 50,000 แสน 200,000 เราสามารถซื้อได้ ความเสี่ยงจุดนี้ครับ ก็คือเวลามันจบรอบเมื่อกี้เนี่ยเราซื้อไปแสนหุ้นเนี่ยอาจจะออกไม่ได้นะครับอาจจะแบบ ออกปุ๊บแล้วแบบ cut ลงไป 20% 30% ก็เป็นความเสี่ยง ข้อดีข้อเสียก็จะมีประมาณนี้นะเรื่อง bid offer ครับต่ออีกนิดนึงส่วนใหญ่ที่มันมีความปลอมเพราะว่าอะไรเพราะว่า เวลา มองด้วยกลุ่มคนครับกลุ่มคนที่เทรด warrant จะเป็นกลุ่มไหนครับลองคิดตามก็ได้ครับ 3 2 1 เฉลยเลยก็คือเป็นกลุ่มของพวกสายซิ่งอย่างผมเนี่ยหรือสายที่แบบ daytrade แล้วสายที่ daytrade ครับเขาไม่ได้ daytrade ทุกวันเขา จะค่อนข้างหมุนแล้วก็เปลี่ยนหุ้นค่อนข้างเร็วครับสมมติวันนี้เล่น warrant พรุ่งนี้ไม่เล่นละ ไอ้ bid offer ที่วางๆไว้เนี่ยพรุ่งนี้อาจจะหายพึบไปเลยก็ได้ คือด้วยความที่ผู้เล่นเป็นแบบสายซิ่งแล้วก็เราสู้กับ รายย่อยด้วยกันเองสู้กับรายใหญ่ที่ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงที่เขาพอเข้าออกได้ไงครับทำให้ bid offer ครับมันปลอม เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นสายเก็งกำไรเป็นสาย day trade คือใครจะมาถือ warrant แบบ ถือ run trend warrant ผมว่ามีไม่เยอะนะครับอาจจะมีแหละแต่คงมีไม่เยอะ ผ่านไปสำหรับข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับ ประเด็นที่2ครับหัวข้อที่2สิ่งที่ต้องรู้ในการเทรด warrant มีอะไรบ้าง ข้อแรกครับเราต้องรู้กันว่ามัน in the money หรือมัน out of the money in the money out of the money คืออะไร ถ้าดูใน streaming ครับนี่ครับที่เขาเขียนว่า money net อะไรครับก็จะมีตัวนี้เป็น out of the money out of the money ก็คือว่า สมมุตินะเราถือไปจนหมดอายุแล้วราคาหุ้นแม่เท่านี้หุ้นลูกเท่านี้ไปจนถึงหมดอายุนะ เราจะเอาไปแลกเอาใบจองของเราไปแลกเป็นหุ้นแม่ก็ไม่คุ้มเพราะว่ามันจ่ายแพงกว่าแบบนี้ก็คือเป็น out of the money ถ้า in the money ล่ะ in the money ตัวอย่างสักKWM นี่ก็แล้วกัน KWM สดๆร้อนๆเลยวันนี้ เนี่ยเป็น in the money ก็คือราคาแม่ใช่ไหมครับอยู่3บาทอีก12สตางค์ และราคาลูก ต้องพูดถึงราคาแปลงก่อนราคาแปลงอยู่ที่ 1.5 บาทบวกลบ 1.5 บาทแล้วจะได้ เอาใหม่นะเอา 3.12 ครับราคาแม่ ลบด้วย 1.50 ซึ่งเป็นราคาในการใช้สิทธิ์ จะได้ผลลัพธ์เป็นตรงนี้ครับ ก็คือ 1.62 อันนี้คือเป็นเหมือนเป็นมูลค่าที่เหมาะสมแล้วอันนี้อยู่ 1.58 แสดงว่ามันยังอยู่ในมูลค่าที่เหมาะสมอันนี้คือเป็น in the money พูดกันตามนี้แล้วกัน สิ่งที่ต้องรู้ครับนอกจาก in the money out of the money ข้อที่2ก็คือวันที่ขึ้น SP ครับกับวันที่หมดอายุ เป็นคนละวันกันนะครับ อย่างเช่นผมเอาตัวอย่างอครับเพราะว่ามันแบบใกล้ๆจะหมดอายุละ เป็นอนี่ครับสมมุติว่าอเนี่ยมันขึ้นว่าจะหมดอายุเดือนหน้าเราไม่สามารถเทรดได้จนถึงวันที่15สิงหา16สิงหาไม่สามารถทำได้นะครับเพราะว่าวันที่ขึ้น SP ก็คือ พอมันขึ้น SP แล้วเราจะเทรดไม่ได้ใช่ไหมครับคือวันนี้เดี๋ยวพาไปดู นี่ จะเห็นว่าอันนี้คือเข้าในหัวเข้าข่าวปกตินะครับข่าวแจ้งตลาดวันที่1กรกฎาคม 8 โมงเช้านะครับ เรื่องการขึ้นเครื่องหมาย XP SP นะครับของไอตัวอว1นะครับ เราก็อ่านรายละเอียดลงมา นี่ตรงนี้วันที่ขึ้นเครื่องหมาย SP วันที่25กรกฎาคม วันที่25กรกฎาคมก็อีกไม่กี่วันแล้วครับอีกไม่ถึง10วันเนี่ยวันเทรดจริงๆก็ไม่ถึง1สัปดาห์แล้วเราเทรดได้จนถึงวันที่24กรกฎาคม24กรกฎาคมวันอะไรวะ เมื่อกี้มันหมดอายุวันที่ขึ้นเครื่องหมาย SP วันที่25ใช่ไหมครับ25นี่คือขึ้นแล้วเราเทรดไม่ได้ละตั้งแต่25เป็นต้นไปเทรดไม่ได้แล้ว24วันอาทิตย์23วันเสาร์แสดงว่าเราก็เทรดไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะนั้นวันนี้เทรดได้วันล่าสุดก็คือ22กรกฎาคมเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครมีแบบอว1อยู่ครับแล้วมันเอา out of the money ด้วยเอาไปแลกไม่คุ้มก็มีเวลาเทรดอีกแบบพรุ่งนี้1วันวันที่15จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ เนี่ยมีเวลาแค่เนี้ย6วันในการเทรด ถ้าเราไปดูในสตรีมมิ่งดูตรงนี้ไม่ได้นะครับตายนะครับ เราเทรดถึงตรงนี้ก็คือมีหุ้นอยู่ก็คือชิบหายเลย เหมือนแบบเป็นศูนย์เลย เพราะฉะนั้นข้อที่2ข้อแรกก็คือ in the money out of the money ใช่ไหมครับที่เราต้องรู้ข้อที่2ก็คือวันที่ขึ้นเครื่องหมาย SP กับวันที่ออก เขาเรียกว่าวันที่แปลงสิทธิ์วันอะไรพวกนี้เป็นคนละวันกันอันนี้คือต้องรู้นะครับข้อถัดมาที่ต้องรู้อีก ข้อที่3นะ warrant เนี่ยครับมันแรงกว่าแม่ไหม ต้องพาไปดูตัวอย่างนี้ ออโต้ อันนี้พาเข้า list นะครับ ออโต้วันนี้แม่ลูกวิ่งนะครับ ออโต้ครับวิ่งไปตัวแม่นะ 6.9% ตัวลูกวิ่งไป 4.8% แสดงว่าอันนี้ดูคร่าวๆนะแสดงว่าตัวลูกนะครับ วิ่งไม่ได้แรงกว่าแม่เลยแม่วิ่งแรงกว่า แบบนี้ถ้าเรารู้แบบนี้เราจะไปเทรดลูกทำไมครับก็คือข้อดีของลูกของ warrant ใช่ไหมครับมันต้องมี gearing ในการเพิ่มอัตราทดเพิ่มเข้าไปแต่ถ้าสมมติว่าลูกดันวิ่งช้ากว่าแม่หรือวิ่งไม่แรงเท่าแม่แบบนี้ก็ไปเทรดหุ้นแม่ดีกว่ามันจะง่ายกว่าไหมเพราะว่า เทรดหุ้นแม่เราไม่ต้องมามองลูกแต่ถ้าเราเทรดหุ้นลูกอย่าง warrant นะครับเราต้องเหลือบไปมองแม่ว่าแม่มันยกไหมถ้าแม่ยกปุ๊บเราก็ตาม อันนี้คือข้อที่3ใช่ไหมครับข้อที่4มันแรงกว่าแม่ไม่พอต้องดูด้วยว่ามันตามแม่ไหม ตามแม่อย่างเช่น NCAP เดี๋ยวเอานี้ออกไปก่อน NCAP ตัวนี้ครับเมื่อ 2 วันก่อนมันเล่นใช่ไหมพุ่งพรวดพรวดไปเลย เราไปลองไปดูแม่เขาครับว่าแม่เขาสุขสบายดีหรือเปล่า จะเห็นว่า 2 วันที่ผ่านมานะครับ แม่นิ่ง แม่นิ่งไหลลงด้วยซ้ำ แบบนี้แสดงว่า NCAP เนี่ยครับเป็นตัวที่ไม่ได้วิ่งตามแม่ มันค่อนข้างจะแบบมีความอินดี้สูงครับ มันอยากนึกวิ่งก็วิ่ง แบบนี้เราก็ต้องรู้ไว้ว่า NCAP เนี่ยครับมันไม่ได้ตามแม่ ในขณะเดียวกัน KWM วันนี้ สมมติผมซูมที่ time frame 1เลยนะครับ สมมติว่าช่วงที่ยกตอนเย็นๆนะครับ4โมงกว่าอีก 3 นาที อันนี้คือช่วงที่ยกนะตอนเย็น แล้วตัวแม่ยกกี่โมง ชุบ4โมงเย็น3นาทีเหมือนกัน แสดงว่าอันนี้คือตัวที่ตามแม่ KWM W 1ครับเป็นตัวที่ตามแม่ อันนี้เราก็ต้องรู้ไว้ ที่เราต้องรู้ไว้ก็เพราะว่าโอเคถ้ามันไม่ตามแม่เราก็ดู ถ้าตัวลูกครับไม่ตามแม่เราก็ดู Warrant อย่างเดียว ไม่ต้องไปอ้างอิงแม่อะไรมาก แต่ถ้าสมมุติว่าตัวนี้ครับ KWM เนี่ยครับเขาตามแม่ ถ้าแม่ยกปุ๊บ ถ้าเราจ้องลูกลูกก็ต้องแบบตามลูกไปอะไรอย่างนี้ถ้าเราจะเทรดนะครับ โอเค และข้อถัดมาที่ต้องรู้อีกก็คือจำนวนหุ้นของ Warrant ครับว่ามันมากหรือน้อยเพียงใด อย่างเช่นของ Auto จะมีหุ้น Warrant นะครับอยู่ 279 ล้านหุ้น ตัวไหนเนาะอ๋อ139 ล้านหุ้น ตัวอาจจะเล็กนิดนึงนะครับ NCAP 224 ยังไม่เจอตัวเบาๆไว้อ่ะ KWM นะครับ 86 ล้านหุ้น คือถ้า ผมให้อนุมานคร่าวๆแล้วกัน ถ้าหุ้นที่ค่อนข้างเบานะครับ ยกง่ายๆ ลากคล่องๆนะครับ ประมาณสัก ต่ำกว่า100ล้านหุ้นลงมา หรือว่า100ล้านหุ้นนิดๆนะครับ อย่างเช่น KWM เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเบา ยกง่ายขายคล่องแป๊บๆ พุ่งละไปสวรรค์ แต่ถ้าสมมุติว่าบางตัวอาจจะหนักมากๆเนี่ยหาตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวหนักๆอ่ะเนี่ยอย่างเช่น PPM เศรษฐตังนะครับ หุ้นเศรษฐตังเนี่ยพันกว่าร้อยล้านหุ้นแบบนี้ค่อนข้างหนัก ความหนักเบามีผลอย่างไร ก็คือยิ่งเบานะครับ มันก็ยิ่งยกง่าย ความเสี่ยงอาจจะมากตามไปด้วยนะ ก็คือมีโอกาสที่แบบดึงมาเล่นได้ง่ายกว่า เพราะว่าสมมุติว่ามันมีอยู่อย่างที่ KWM นะครับ มันมีอยู่ 86 ล้านหุ้นใช่ไหมครับ ถ้าเขาเก็บไปได้สมมติมีคนเก็บนะ เก็บไป 60 ล้านหุ้นนะครับ เขาไม่ต้องกลัวใครขายใส่เลย แบบนี้ทำราคาได้ง่าย ถ้าสมมติว่ามันมีอยู่เป็นพันล้านหุ้นครับ เก็บตาเหลือกเลย 500 ล้านหุ้น สมมติเก็บไปหมดแล้วนะ ก็ยังไม่กล้าที่แบบทำราคานะ เพราะว่า อีก 500 ล้านหุ้นมันอยู่กับใครไม่รู้อะถ้าอยู่เขามาขายใส่เราทำไงอะหมอต้องมองในมุมมองของคนที่ทำราคาครับ อ่ะผมพูดไปแล้ว 2 หัวข้อนะครับ ก็คือข้อดีข้อเสียของ Warrant สิ่งที่ต้องรู้ในการเทรด Warrant อ่ะอันถัดมาครับ มันคล้ายหรือมันต่างจากหุ้นแม่ครับยังไงได้บ้าง พูดถึงสิ่งที่คล้ายกันครับ ที่มันคล้ายกันก็คือว่าเราก็ต้องหาตัวนำตัวตามเหมือนกันครับ ในรอบของตลาดนั้นๆครับ เราก็ต้องดูว่า warrant ตัวไหนที่แบบเป็นตัวนำเป็นตัวจุดระเบิดมา อย่างรอบนี้ผมก็ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็น ถ้าสมมติมีการเป็นเทศกาลจริงๆนะ อาจจะเป็น NCAP ไหมหรือ KWM War ไหม ที่มีการยิงแบบตัวแรกๆนำขึ้นมานะครับ ข้อที่ 2 ที่คล้ายกันก็คือว่าหน้าเทรด breakout buy on dip หรือว่า overlap อย่างเงี้ยครับ ก็สามารถนำมาปรับใช้ในหุ้นพวกแบบ warrant ได้ แต่ในการ buy on dip นะครับ เราเป็นสายเก็งกำไรเนาะผมอาจจะไม่ค่อยแนะนำใน การเทรด warrant ครับ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่ามันจะไปเมื่อไหร่ หรือถ้ามันแบบมันไม่เล่นเลยมันออกจากตลาดเนี่ย สมมุติว่า เราดักว่าอวหนึ่งเนี่ยลงมาแบบ เอ้ย ต่ำสุดมันแค่ 0.01 สตางค์แล้วมันใกล้ออกจากตลาดแล้ว ปกติใกล้ออกจากตลาด warrant เดี๋ยวมันก็พุ่งขึ้น แล้วเราไป buy on dip ตรงเนี้ย ผมว่ามันจะเสี่ยงเกินไป เพราะนั้นหน้าเทรดคล้ายกับหุ้นใช้ด้วยกันได้ แต่ว่า buy on dip ในหุ้นที่ เอ้ย ใน warrant ที่มัน ไม่มีค่าใน warrant ที่มันจะใกล้หมดอายุเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึง ต้องเช็ควัน SP ต้องเช็ควันออกจากตลาดด้วย อ่ะ และสิ่งที่ต่างจากหุ้นล่ะ อันแรกเลยก็คือ gearing ที่ผมพูดไปใช่ไหมครับ เป็นข้อดีก็คือมันวิ่งแรงกว่าวิ่งได้เร็วกว่า แล้วก็ข้อที่ 2 ที่มันต่างจากหุ้น ผมพูดไปแล้วเหมือนกันก็คือ bid offer ส่วนใหญ่จะปลอม เพราะว่า คนที่มาเล่น warrant ส่วนใหญ่เป็นแบบสายเก็งกำไร ซื้อแบบซื้อแล้วขายบางทีอาจจะเป็นสาย scalping ก็ได้ ซื้อปุ๊บขายปั๊บอะไรเงี้ยครับ มันก็จะแบบ bid offer ส่วนใหญ่ปลอม มีการ ดัน bid เพื่อให้เคาะขวา มีการวางขวางให้คนกลัว มันจะมีค่อนข้างครบรสเลยสำหรับการเทรด warrant อีกข้อหนึ่งที่ต่างจากหุ้นนะครับก็คือการวาง stop loss อย่างเช่นผมเทรดใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างสมมติผมเทรดช่องละ 100 บาทแล้วกัน ช่องการขยับขึ้นลงครับ 100 บาทผมจะได้ ในการเทรดหุ้นแม่นะครับ สมมติ ตัวแม่ในกันสมมติเนี่ยครับผมซื้อที่ 2.86 แล้วราคาผมตั้ง cut loss แล้วว่าราคา 2.84 ผมจะ cut loss ก็คือ 1 ช่องใช่ไหมผมยอม 1 ช่องเนี่ยถ้ามันลงมา 1 ช่อง 84 ผมขาย ผมขาดทุน 100 บาท อันนี้คือการเล่นต่อช่องใช่ไหมครับแต่ในการเทรด warrant ถึงแม้ว่าจะแบบ spread ต่างกันเลยต่างกันเรานับเป็นช่องเหมือนกันนะครับ สมมุติว่ามีแนวเบรกอยู่ตรง 1.8 เอ้ย 1.18 นะครับ ผมซื้อตรงนี้เลย แล้วผมตั้ง cut loss ตรง 1.17 แบบนี้อาจจะยากนิดนึงเพราะว่า warrant นะครับ มันมีความเหวี่ยงค่อนข้างสูง ในการเทรดอาจจะต้องตั้ง stop loss ให้มันลึกลงมา แต่ ต้องเป็นการเทรดแบบไม่ใช่การเทรดช่องละ100เหมือนเดิมนะครับ ผมอาจจะเทรดช่องละ 20 บาท แต่ว่าผมยอม cut loss ได้ 5 ช่องเนี่ยครับ ผมซื้อ 1.18 ผมอาจจะไป cut loss ตรงที่ 1.13 ก็คือผมยอมเสียได้ 5 ช่อง ช่องละ 20 บาท 5 ช่องลงกันเป็น 100 บาท ผมยอมรับได้ว่าผมอยากเสียแค่ 100 บาทสำหรับการเทรดหุ้นซิ่ง ผมยอมรับได้แค่ 100 บาทครับ การเทรดหุ้นผมตั้ง stop loss 1ช่อง โอเค ถ้าไม่ไปออก ในการเทรด warrant ผมอาจจะตั้ง 5 ช่อง เพราะว่ายอมรับให้มันเหวี่ยงได้มากขึ้น ทนได้มากขึ้น แต่ผมใช้เงินน้อยลง ลดไซส์ลงมา เพราะว่ามันมี gearing ไง คือเมื่อมันมี gearing ครับเราก็ต้องลดไซส์ลงมา เพราะว่า สมมุตินะถ้าเนี่ย ผมตั้ง 1.18 ใช่ไหมแล้วผม cut loss 1.13 ผมเล่นช่องละ100 เท่าเดิม ผมเสีย 500 อาจจะเป็นจำนวนเงินที่ผมรับไม่ได้ก็ได้ มันก็ขึ้นอยู่กับแผนแต่ละคนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือการวาง stop loss จะต้องแตกต่างจากหุ้นนิดนึง โอเค และหัวข้อถัดมาครับ รูปแบบของ Warrant มันมีรูปแบบไหนได้บ้าง ซึ่ง Warrant เนี่ยมันก็คือด้วยความที่มันเป็นลูกเนาะ ก็จะมีการเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา ก็จะแบ่งเป็น stage ของมันไป รูปแบบแรก รูปแบบของการเกิดครับ ก็คือ Warrant ที่เพิ่งเข้าใหม่ อย่างเช่นวันนี้ Warrant ล่าสุดที่เข้าวันนี้ วันนี้เป็น NVD WAR 2 กับ WAR 3 ครับ ซึ่ง Warrant เข้าใหม่แล้วก็เช็คได้จากข่าวในเว็บไซต์นะครับ ไม่ต้องเช็คแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะเสียเวลาเช็คได้ในเว็บไซต์ ก็คือรูปแบบแรกก็คือ Warrant ของการเข้าใหม่ รูปแบบที่ 2 ก็คือ Warrant ที่แบบเป็น Warrant ทั่วๆไป แม่วิ่งลูกวิ่ง แม่วิ่งลูกวิ่ง อย่างเช่น KWM วอ1วิ่งตาม KWM ที่เป็นตัวแม่ เมื่อลูกมันวิ่ง แม่ก็วิ่ง แต่ เอาจริงพูดถึงหุ้นตัวนี้นิดนึงนะครับ ผมให้ข้อสังเกตว่า เขาจะเรียกว่าไงดีนะ คือผมซูมไปใน time frame เล็กใช่ไหมครับ ขาแรกครับ KWM ตัวแม่ครับ ยกตอน 15:38 น.แล้วตัวลูก ยกตอน 15:38 น.เวลามันตรงกันเป๊ะๆเลย ขนาดผมโยงไปที่ time frame 1นาทีเนี่ย ก็อนุมานว่า มีคนควบคุม แล้วก็ เขาเรียกว่ามีการเตรียมแผนมาแล้วอ่ะ ก็จะประมาณนี้ คงจะแบบไม่ใช่แบบ เฮ้ยหน้างานว่ะ เห็นตัวแม่วิ่งแล้วเคาะลูกตาม ผมว่ามันจะต้องแบบ diff กันสักนาทีไหม นี่เป็นข้อสังเกตขำๆเฉยๆนะครับ ไม่ต้องคิดตามก็ได้ โอเค warrant อันนี้ อันแรกคือเข้าใหม่ อันที่2คือ warrant แบบปกติแม่วิ่งลูกวิ่ง warrant ที่3ครับ ในรูปแบบที่3ก็คือ รูปแบบของเทศกาล warrant มันจะอิงมาจากข้อ2ครับ ก็คืออิงกับช่วงนี้ด้วย พอแบบมี warrant เริ่มวิ่งแรงๆ สัก2ตัว3ตัว เริ่มยิงกันเยอะขึ้น เยอะขึ้น เล่นกันแรงขึ้น เงินเริ่มไหลไปกลุ่ม warrant อันนี้คือจัดไว้ว่าเป็น warrant ที่อยู่ในเทศกาลวอ ซึ่งในการเทศกาลวอนะครับ จุดสังเกตก็คือว่ารอให้มาเล่นมาก่อนสัก 1-2 ตัว อย่างเช่นช่วงนี้ที่ผมเริ่มจับมาสังเกตก็ว่า NCAP วิ่งแรงๆตัวหนึ่ง แต่ว่ามันไม่ตามแม่ KWM มาวันนี้อ่ะเริ่มตามแม่ละ เริ่มมีการวิ่งแรงๆ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้คือ ต้องเริ่มจับเอามาเฝ้า จับเอามาทำการบ้าน ซึ่งในเทศกาลวอครับ ผมบอกเลยว่ามีทุกรูปแบบ ทั้งวิ่งตามแม่ไม่วิ่งตามแม่ เดี๋ยวแม่นำเดี๋ยวบางทีลูกนำสลับกันนำสลับกันตามเนี่ยอาจจะมีครบรสเลย โอเคแล้วก็ warrant ครับรูปแบบที่ 4 ก็คือ warrant ที่หมดอายุครับ ซึ่งช่วงหลังๆเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เล่นมาพอสมควรแล้ว สังเกตง่ายๆอว1นะครับก็ใกล้หมดอายุ แล้วก็ตัวที่มันใกล้ๆหมดอายุคล้ายๆกันนะครับ ก็เฮ้ยอันนี้ผมพิมพ์อะไรวะเนี่ยไม่น่าใช่ตัวนี้นะ ก็ไม่เห็นเล่นนะครับ รูปแบบก็มี4รูปแบบครับทวนอีกครั้งครับ Warrant เข้าใหม่ Warrant แบบปกติ เทศกาล Warrant แล้วก็ Warrant หมดอายุ ส่วนรูปแบบในแต่ละอันเดี๋ยวผมคงต้องมาพูดในคลิปหน้านะครับ อ่ะคลิปนี้ผมจะปิดท้ายด้วย เราพูดถึงเบื้องต้นใช่ไหมครับผมก็จะปิดท้ายด้วยกฎเหล็กในการเทรด Warrant ครับ Warrant มันก็ต้องแบบใช้ความเข้าใจเนาะเราจะไปเทรดสุ่มสี่สุ่มห้ามันก็ไม่ได้กฎเหล็กข้อแรกครับ Warrant หลุดแล้วต้อง cut ครับห้ามดอย พอถ้าดอยแล้วอาจจะเจอแบบนี้ก็ได้ เราเข้าไปตอนที่แบบ Warrant เข้าใหม่ๆเลยเนี่ยเทรดตรงช่วง1บาท8สตางค์เทรดกันอย่างเมามันเลยเฮ้ยเราติดอยู่ตรงเนี้ยแล้วราคาสมมุติว่า ลงมาตรงนี้ครับไป60สตางค์ เดี๋ยวมันก็เหมือนหุ้นสักวันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันก็ต้องกลับขึ้นไปแบบมีความหวังไงหลุดแล้วไม่ cut ยอมดอยเดี๋ยวมันก็กลับขึ้นไปแต่ Warrant มันมีเวลาของมันนะครับมันมีวันขึ้นเครื่องหมาย SP แล้วมูลค่าของมันก็เสื่อมไปเรื่อยๆด้วยมันมีวันกำหนดชัดเจน เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเจอแบบนี้ก็ได้ ก็คือลงจนแบบไม่เหลืออะไรเลยครับ หลุดต้อง cut ห้ามดอยเด็ดขาดครับ เมื่อห้ามดอยกฎข้อที่2กฎเหล็กนะครับก็คือห้ามถัว เพราะถ้าถัวก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็ไหลลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราไม่รู้เลยว่ามันจะเล่นเมื่อไหร่หรือมันจะเล่นไหม เทศกาล Warrant จะมาไหม หรือมันจะมีใครยกมีเจ้าใจดีดึงขึ้นมาให้เราไหมไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นห้ามดอยห้ามถัว กฎข้อที่3ครับ ไม้ตกใจไม่รับทุกกรณีครับอันนี้ผมก็ได้มาจากพี่เบียร์วนนท์ครับดึงพวกแนวคิดพวกนี้มา ก็คือไม้ตกใจนะครับ ในการเล่นหุ้นหรือว่าตัวที่มันพอมีพื้นฐานนะครับเวลาที่มันลงเยอะๆครับมันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขามาช้อนซื้อ เพราะเขามองว่าเอ้ยพื้นฐานมันดีแต่ใน Warrant เมื่อมันลงเยอะแยะมันขายกันสะบั้นหันแหลกครับ ผมก็ยังนึกไม่ออกว่ากลุ่มไหนจะมาซื้อ เพราะกลุ่มที่เขามองพื้นฐานเขาคงไม่ถือ Warrant กลุ่มที่ swing trade เมื่อหุ้นมันลงมันเสียทรงเขาก็คงไม่มาจับ เพราะฉะนั้น ไม้ตกใจอาจจะไม่มีตัวอย่างให้ดูนะวันนี้ อย่างเช่นเนี่ยครับ จะเห็นได้ชัดว่า Warrant ครับเวลามันลงมันจะลงไหลเรื่อยๆ อาจจะไม่ค่อยได้มีเด้งให้เราเห็น แต่ถ้าอย่างเช่นเป็นหุ้นครับถ้ามันตกใจเยอะๆลงหนักๆครับ การเด้งเนี่ยมันเป็นไปได้อ่ะเปิดมาเจอเลยนะครับเห็นไหมเห็นลงเยอะๆปุ๊บการที่จะเด้งเนี่ยพอเป็นไปได้แต่ใน Warrant ก็อาจจะเสี่ยงนิดนึงเพราะฉะนั้นไม้ตกใจห้ามรับทุกกรณี โอเคกฎเหล็กข้อที่4ครับ ถ้ามี Warrant อยู่ควรต้องมีเวลาเฝ้านะครับ คือไม่แนะนำเลยถ้าแบบซื้อแล้วถือแบบ3วัน5วันแล้วค่อยขาย ซื้อแล้วถือแบบเดือนหน้าเงี้ยไม่แนะนำเลยคือคนที่เทรด Warrant ครับเราเป็นสายเก็งกำไร อาจจะต้องมีเวลาเฝ้าจอนะครับ หรืออย่างให้ผมนะครับผมทำงานประจำไปด้วยนะครับผมจะเทรดประมาณช่วง10โมงเช้าถึง11โมงเงี้ยครับ ถ้าผมซื้อ warrant ผมก็จะเทรด 10 โมง ไม่เกิน 11 โมงไงผมก็ต้องขาย ผมก็จะกลับไปทำงาน ผมจะแบบเอ้ย เดี๋ยวไปทำงานค่อยดูที่ทำงานก็ได้ สัก 4 โมงเย็นค่อยมาขาย แบบนี้ไม่ได้ครับ เพราะว่าอิงไปกับข้อแรกๆที่ผมพูดก็คือ warrant เนี่ย ความเสี่ยงมันสูง มันไม่มีฟอร์มันลงได้เรื่อย ลงจนสุด ลงจนเราหมดตัวครับ มันลงได้ เพราะนั้นกฎเหล็กก็ต้องฝากไว้นิดนึง โอเค ฟังดูแล้ว warrant ก็เป็นเรื่องที่รายละเอียดยิบย่อยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนุกเหมือนกัน คือมันเหมาะสำหรับคนที่เข้าใจในเกมครับ แล้วก็เข้าใจในกติกา อ่ะ เดี๋ยววันนี้ครับมาสรุปคร่าวๆกันว่าผมพูดถึงหัวข้อไหนไปบ้าง ผมพูดถึงข้อดีข้อเสีย ข้อดีก็คือมันมี leverage มันมี gearing สามารถวิ่งได้แรงวิ่งได้ไกล ข้อเสียก็คือว่าความเสี่ยงมันเยอะ เวลาลงมันก็ลงได้ลึกเหมือนกัน สิ่งที่ต้องรู้มีตั้งแต่ in the money off money วันขึ้นเครื่องหมายแรงกว่าแม่ไหม ตามแม่หรือเปล่า จำนวนหุ้นหนักเบาแค่ไหน แล้วก็สิ่งที่มันคล้ายจากหุ้นแล้วก็ต่างจากหุ้นไป รวมถึงหัวข้อถัดมารูปแบบในการเล่นมีประมาณ 4 รูปแบบ แล้วก็กฎเหล็กในการเทรดประมาณ 4 ข้อที่ผมฝากไว้ โอเค ใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเทรด warrant หรือว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับด้านไหนก็แชร์มาได้นะครับ แต่บอกเลยว่า warrant เนี่ยอาจจะต้องมีอีกสัก EP 2 EP แต่ว่าอาจจะต้องรอหลายเดือนนิดนึง เพราะว่าผมเปิด EP แรกเนี่ยไว้หลายตอนละ ยังไม่ค่อยได้กลับไปทำเลยสำหรับวันนี้ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันก็พอครับ อย่าลืมกด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ช่อง Peddy Trader ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ